สวัสดีครับ ส่องไปโม้ไปกับไอซ์ สไปซี่ครับ วันนี้มีพระเนื้อดินเก่า ปี 2450 มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกหนึ่งองค์นะครับ อันนี้จะเป็นพระพิมพ์หนึ่งของ หลวงพ่อเชยวัดท่าควายครับ ที่คล้ายๆกับพิมพ์ฤาษี พระฤาษีนะฮะ เนี่ยองค์ท่านพ่อเชยเขาจะนิยมครับ เอกลักษณ์ของท่านคือเขาจะมียัน อุ แล้วก็ยันนะครับเนี่ย อักขระขอม เนื้อพระเขาจะเป็นเนื้อดินผสมว่านนะครับ เนื้อดินเดียวกับพวกฤาษีครับ พระฤาษีพระโมคคัลลาพระสารีบุตร เนี่ยเนื้อจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับปี 2450 เนี่ยพระโบราณนะฮะจะทำหนาฮะ ทำหนามากเลยข้างหลังจะเรียบครับ ถ้าท่านผู้ชมไปเจอที่ไหนอย่าให้หลุดมือนะครับนี่คือพระเก่าเลย บางองค์บางพิมพ์ถ้าเป็นพระฤาษีก็จะเป็นยันฝาเป็นฝาพระบาทฮะเป็นฝาพระบาท หลังยัน มีอักขระขอมแต่องค์นี้ไม่มีนะครับไม่มีแต่เนื้อเดียวกันเลยครับเนื้อโซนเดียวกันเลยเป็นเนื้อดินผสมว่าน ที่มาใช้ฝน ทาแก้ พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับนี่ครับเนื้อนี้เลยครับเป็นพวกเนื้อโคนสมอเป็นพิมพ์โคนสมอก็มีนะฮะแต่อันนี้จะเป็นพิมพ์ บางท่านก็เรียกว่าพิมพ์ฤาษี เป็นพระฤาษี องค์ขนาดกระทัดรัดครับ เป็นพิมพ์ฤาษีเป็นพิมพ์พระสังกัจจาย เป็นพิมพ์พระจุฬามณี ท่านล้อพิมพ์กดล้อพิมพ์มาเยอะเลยครับปิดเป็นพิมพ์พระกรุ ท่านผู้ชมเจอที่ไหนได้อย่าให้พลาดไปนะครับเนี่ยพันพระเก่าของเมืองสิงห์บุรีเลยครับหลวงพ่อเชยวัดท่าควาย วันนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะหาพระใหม่ๆองค์ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ